แบบต้องเดินเดินหลบหลบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Run.
จระเข้ จระเข้หรือเปล่า จระเข้วิ่งตาม จระเข้วิ่งตามกูหรือเปล่า
Come here.
เนี่ย จระเข้
ใช่พี่
ฟ้อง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 เราเอาไงฟ้องโบจะไปฆ่าไอตัวนี้แหละก่อนเลยอันดับแรกเนี่ย แม่งมันวุ่นวายว่ะ
Run.
อีกแล้ว Cbol
มาแล้ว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  คิวรางวัลคิวแห่งวัน ฆ่าอย่างบ้าคลั่ง
ไปเลยนะ
ไปเลย นี่คือยังไม่ได้เป็นคนฆ่าเลยอะงงมากเฮ้ยเฮ้ยใครอะ อยู่ตรงไหนวะ เบดรูมเหรอ แบบต้องเดินเดินหลบหลบ ใช่ปะเนี่ย จะตายนะ บทเราทำไมครับเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ฉันจะไม่ยอมตายก่อนหรอกนะ บอกแค่นี้แหละ ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Run.
จระเข้ จระเข้หรือเปล่า จระเข้วิ่งตาม จระเข้วิ่งตามกูหรือเปล่า
Come here.
เนี่ย จระเข้
ใช่พี่
Than content.
โบโดนต่อยเหรอ
โอ้โห
อ้าว
ไอ้ฟุกต่อยผิดคน
เอาต่อยผิดก็ตายเองอะนะ
ผมว่าแล้วจระเข้สี่เกม
เราเสียใจที่สุดในชีวิต
โอ้
รู้แล้วรู้แล้วโหมดนี้ทำอะไรได้รู้แล้วรู้แล้วเอาใหม่เอาใหม่
มาทำอะไรได้พี่
คือคนที่เป็นไอเนี้ย
ไอ้หน้ากากอะ
vigilante อ่ะเออมันสามารถต่อย killer ได้คือถ้าคนไหนมั่นใจว่าเป็น killer ให้ vigilante ไปต่อยได้เลย
อ๋อ
แต่อย่าต่อยผิดนะ
อย่าต่อยผิด
ผมโดนต่อยเหรอ
ต่อยผิดก็ตายเหมือนกูเนี่ย
ต่อยผิดก็ตายต่อยโบกูกู
ฉันขอร้องแล้วฉันไม่อยากตายอีกแล้ว
เอาง่ายทฤษฎีผมคือถ้าใครฆ่าโหนจระเข้เลย มันเป็นทุกตาเลยเนี่ย
เออเป็นสีสันที่
ฉันได้เป็นฆาตกรแล้วฉันดีใจว่ะวันนี้นอนหลับแล้วฟ้อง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 เราเอาไงฟ้องเอาไงดีวะฉันเอ้ยเอ้ย ไม่เขาเป็นคนกด report เขาเห็นอยู่ตรงรูปหรือว่าตรงอะไรวะตรงที่อยู่ใกล้กับกระดิ่งอ่ะ
คุณฟาร์มก็ช่วยปิดช่องก่อนนะครับ
ผมปิดแล้ว
เจ็บครับ
โอ้ยเจ็บหูมากเลย
กดแป๊บนึงครับไม่ทันนะ
ผมว่าหลักฐานน้อยครับ skip ครับ
ข้ามดีกว่าครับ
ตานี้แหละ โบจะไป ฆ่า ไอตัวนี้แหละก่อนเลยอันดับแรกเนี่ย แม่งมันวุ่นวายว่ะ
Run.
เอาเลยไหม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  จะมีคนมาไหม จะเอาไอ้นั่นก่อนเลยอันดับหนึ่งเลยเนี่ย ไหนวะ เฮ้ย กลัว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 
Run.
โบเก่ง เราฆ่าไปแล้วเราฆ่าไปแล้วหนึ่งฟองเราฆ่าไปแล้วหนึ่งฟองจัดการมัน ใครวะนั่นน่ะ เฮ้ย ก็ตาย
ผมสงสัยนกฟ้าครับ
ทำไมถึงสงสัยล่ะครับผมทำอะไรผิด
พยานบุคคลผมเยอะเกินไปครับ ผมว่ามันไม่ใช่เว้ยเพราะว่าผมอยู่กับคนอื่นเยอะมากเลยเว้ยแล้วแบบ คนมันตายไปที่ไกลๆพวกผมสงสัยอยู่สองคนแหละแต่ผมไม่บอกดีกว่าผมสงสัยผมบอกแค่คนเดียวก่อน
แต่ตอนแรกๆเลยอะเพิ่งเริ่มเกมเลยผมอยู่กับนกฟ้า อ้าว
โถ
เรียบร้อยครับ
รู้งี้นะ ตายตัวนั้นก่อนแล้วโถเอ้ย
เอ้ย
จะฆ่าอีนกเพนกวินอีนกอีเหี้ยให้ตายเลย
<laughs> เราอุตส่าห์จะมาต่อรูปโดนเก็บ เฮ้ย
โอ้ย
ไหนไม่ดี
เสียง เสียงสะท้อนดีนะเขาจะฆ่าให้ตาย
ออกแนวรำคาญ
มันวิ่งหนีนะตอนแรกอาจจะฆ่านกนั่นก่อนแต่เดินมาใช่ปะแล้วก็เจอกับสิงโตก่อนก็เลยฆ่าสิงโตก็
เรียบร้อยโอ้โหซวยเลย
อ้าวผมไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับทุกคน
แบตจะหมดแล้วครับ
สวัสดีฮะ